วันนี้สอง Network Evo ขอแนะนำ สิบ สถานที่ท่องเที่ยวย้อนยุคยอดนิยม ที่จะย้อนวัยเพลินใจไปกับวันวานและความหลังเมื่อครั้งก่อน เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความคลาสสิกของศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละสถานที่ยังคงมีเสน่ห์ให้ดึงดูดความสนใจได้อยู่เสมอ มากันที่แรกค่ะ ที่ที่เหมาะสำหรับคนมีเวลาน้อย กับเส้นทางย้อนรอยรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งโบราณสถาน สถาปัตยกรรม ที่เราสามารถปั่นจักรยาน เดิน หรือจะนั่งรถรางชมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ก็สนุกและได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งด้วย ที่ต่อมากับพระราชวังสนามจันทร์ พระราชวังสวยใกล้กรุงเทพมหานคร ที่จะได้เที่ยวชมความงดงามของหมู่พระที่นั่งและพระตำหนักต่างๆ กับสถาปัตยกรรมแบบไทยๆ และศิลปะที่ผสมผสานระหว่างตะวันตกและตะวันออกได้เป็นอย่างดี ออกไปตามหาขนมโบราณรสชาติที่คุ้นเคยที่นับวันจะหาทานได้ยากขึ้นไปทุกที ตลาดน้ำดอนหวาย แหล่งรวมขนมไทยนานาชนิด ที่สามารถเดินไปชิมไป หรือจะซื้อกลับบ้านเป็นของฝาก รับรองว่ามีครบอย่างที่คิดแน่นอนค่ะ ไปกันต่อกับพิพิธภัณฑ์รถโบราณ เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนครชัยศรี สถานที่ที่ทุกคนจะได้ตื่นตาตื่นใจกับยานพาหนะโบราณนานาชนิด ทั้งรถ เรือ หรือแม้กระทั่งเครื่องบินสำหรับใครที่ชอบรถโบราณเหล่านี้รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ย้อนเวลาไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเมืองมรดกโลก ดินแดนที่ได้ชื่อว่ารุ่งอรุณแห่งความสุข ไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ และที่มาของภาษาไทยของพ่อขุนรามคำแหงกันค่ะ สถานที่ต่อไปกับเชียงคาน อำเภอเล็กๆ อำเภอหนึ่งในจังหวัดเลย ที่จะได้สัมผัสบรรยากาศ วิถีชีวิตที่เงียบสงบ ที่จะทำให้คุณรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้มาสัมผัส และไม่อยากที่จะจากเมืองนี้ไปไหนเลยจริงๆค่ะ มาแวะทบทวนความสนุกสนานเมื่อครั้งยังเด็ก ทักทายสัตว์ต่างๆกันบ้างที่สวนสัตว์ดุสิตเขาดินวนา มาเดินถ่ายรูปกับสัตว์ต่างๆ หรือจะปั่นเรือก็สนุกไปอีกแบบ เรียกว่าชิลกันสุดๆเลยล่ะค่ะ ย้อนอดีตไปกับตลาดย้อนยุคที่รวมของอร่อยและสัมผัสรอยยิ้มของคนในชุมชนกับตลาดเก่าร้อยปีสามชุก ที่เหมาะสำหรับใครที่ชอบทานอาหารหรือขนมไทยโบราณ รับรองว่าไม่ควรพลาดแน่นอน ที่ต่อมามาเดินเที่ยวชมสถาปัตยกรรมเก่าในพระราชวังพญาไทดูความงดงามของพระที่นั่งต่างๆ แล้วนั่งจิบกาแฟแบบชิลๆกับร้านกาแฟนรสิงห์ร้านกาแฟแห่งแรกของประเทศไทย ที่สุดท้ายกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหอศิลป์ที่จัดนิทรรศการศิลปะแบบไทย ทั้งภาพเขียน จิตรกรรม ประติมากรรม และรวมไปถึงพัฒนาการของศิลปะในประเทศไทยตั้งแต่ครั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน วันหยุดนี้ใครยังไม่มี plan ไปเที่ยวไหนก็ลองเลือกสถานที่ท่องเที่ยวย้อนยุคไปย้อนวัยเพลินใจกันได้นะคะ
ประวัติความเป็นมาของบางแสน บางแสน ตั้งอยู่ในตำบลแสนสุข กำหนดนโยบายการบริหารงานในรูปแบบเทศบาลเมืองในรูปแบบต่างๆ ทำให้ได้รับการพัฒนาในเวลาสั้นๆ เทศบาลเมืองแสนสุข มีหน้าที่รับผิดชอบต่อประชาชนในท้องถิ่นและแหล่งท่องเที่ยวที่เก่าแก่ของประเทศไทย คือ ชายหาดบางแสน เนื่องจากเป็นที่ท่องเที่ยวของประชาชนทุกระดับ จึงเป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเป็นเวลากว่า ห้าสิบ ปี ทั้งนี้ เทศบาลเมืองยังยึดหลักการบริหารงานที่เด่นชัดคือ เมืองแสนสุขต้องเป็นเมืองที่น่าอยู่ ควบคู่กับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน มีแหล่งท่องเที่ยวที่สะอาด สวยงาม และเป็นที่รู้จักในระดับสากล